สวัสดีครับผมอยู่ผมช่องนะครับเจฟเจฟจ้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาดูบอลเว้ยเป็นวันแดงเดือดระหว่างแมนยูลิเวอร์พูลแต่ว่าจริงๆแล้วปกติอะต้องไปดูกันที่ร้านเหล้าเว้ยแต่ว่ามันปิดอะโควิดอะก็เลยต้องมาดูบ้านน้องๆนะพวกนี้เห็นไหม นี่วันนี้ครับ เราจะมาดูว่าใครเชียร์อะไรบ้าง แต่ว่าที่สำคัญคือเราอะจะมี กิจกรรมเว้ยว่าให้แต่ละคนเลือกข้างเว้ยแล้วก็คราวนี้ ถ้าใครเลือกข้างไหนแล้วข้างนั้นแพ้ก็จะมีบทลงโทษ เราจะมาดูว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อใจครับ คืนนี้เด็กลิเวอร์พูลคงต้องเยี่ยวเล็ด เพราะแมนยูจะจัดไป 4 เม็ดครับผม
วันนี้ครับแมนยูทั้งใจครับ นี่ครับ ดูนะฮะ ดูไว้นะ ดูให้นะนี่ดูไว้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 
สวัสดีครับ ผมพร้อมครับ
อ้าว
ไม่เคยมีมุกถามเหรอ
ไม่ชอบอะไรเชียร์อะไรเชียร์อะไรเชียร์อะไร
อันนี้ถ่ายต่อพี่ ขออีกรอบเลยขออีกรอบอีกรอบด้วยขออีกรอบ สวัสดีครับ ผมชื่อพร้อมครับ
อันนี้เชียร์อะไรครับ
อ๋อเชียร์ครับ ชอบครับไปบ่อยครับ ไปซื้อคอมครับเชียร์รังสิต
สัตว์นั่นมันเสียลังสิต
โทษโทษโทษพูดเล่นฮะ ลิเวอร์พูลทั้งใจครับ รอดูกัน
สวัสดีครับชื่อเปาครับเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
สวัสดีครับชื่อพร้อมครับเชียร์ลิเวอร์พูลไม่ชอบคาบ้านชอบคาปากครับผม
สวัสดีครับ ชื่อกายครับ เชียร์แมนยูครับ
สวัสดีครับชื่อต้องครับ วันนี้เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
โอเค เราก็ได้แบ่งนะเรียบร้อย มีแมนยู4คนลิเวอร์พูล4คน ผมจะพามาดูนี่บทลงโทษว่าเราสมมติว่าถ้าคนที่แพ้ต้องทำอะไรบ้าง นี่ผมได้ซื้อของมาแล้ว นี่นะครับ คนแพ้ต้องกินนี่ไว้วาซาบิ วาซาบิ เราจะมีที่เลือกว่ามีอะไรบ้าง มีโอริโอ โอริโอ แล้วก็เลนะครับ แล้วก็ซอสมาเกาหลี เราจะดูว่า ใครจะเป็นผู้ โชคดีนะครับ วันนี้ว่าจะกินอะไรบ้าง แล้วเจอกันตอนเตะนะครับ อามันดูอามันอันนี้75 75
จังหวะถอยแมนยูนี่ถอยลึก
อามันกาซาเล่อามันตาเล่
เตียโก้ชากิลี่
แดเนียลเจมส์
ไอเข้าน่ะเนี่ย มันไม่ส่งเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงสองรอบไอ้เจ๊
เจอไปที่มึงเจอกัน
สองรอบแล้วพี่
นี่
ทางของ นี่มันคืน
วันเสาร์ที่เตะบอลลี
เอาลงพื้น
ฟีฟ่าเตะ
ให้กับฟิโน่หา
เข้าแล้วอุ้ย
เชี่ยแม่ง ที่ขาใครวะ ขาไม่ช่วยชีวิตเลย
คิดว่าแม่งจะต้องยิงซ้ายแบบ
เอาเลยลิเวอร์พูลโอกาสเริ่มถี่ขึ้น
แล้วก็คุณโลกการยัดมาให้มันก็ยิง
บูโน่ปัดข้ามคานไปนิดนึง
ได้
นี่ไงคนไปนั่งอยู่
ตกบนตะข่ายตกบนตะข่าย
จอยกู
ฉีดมาหายแล้ว มันจะหายแล้วเนี่ย
วิถีนี้ยิ่งถ้าดูภาพจากมุมกล้องด้านนี้นี่นึกว่า เสียบมุมไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
เฉียดสามเหลี่ยม
เชื้อโรคตายหมดเลยหาว่าคือแบบเฉียว
โอ้โหตอนนี้เข้าแล้วนอน
เพียงแต่ว่าทิศทางมันบิดมากไปนิดเดียวนะดู
โอ้โหหนักระดับก็ได้เลย
เชี่ยตกใจเลยพี่ว่าแบบตะข่าย
0-0 ของลิเวอร์พูลครับเฮนเดอร์สัน
ไม่ทัน
โรเบอร์สันเจอบีเบรลเฮลุไหลต่อ
ไป ซาร่าร้อยเมตรชายชอบ
มีมาเน่อยู่ซาร่าไปต่อไปแล้วเป็นฟินิโน่
ยิงเหเยี่ยวยิงเหเยี่ยวยังยิงเหเยี่ยว
หยุดหยุดจ้อย
ครับก็จบแล้วครึ่งแรกเสมอ0-0นะ ที่ไม่คือถ้าเสมออ่ะเรากินทุกคนนะเว้ย
กินทุกคนเลยเหรอ
ใช่เสมอไง
พูดอะไร
ไม่โมคากินทุกคน
กินแบบอร่อยอร่อย
ไม่อร่อยกินวาซาบิทุกคนไงก็คือไม่ได้มีใครพูดแพ้ไง อ้าว
วาซาบิเหรอ
น่าจะอร่อยอยู่นะ
นี่เดี๋ยวมึงรู้เลยมึงจับได้โอโอวาซาบินะมึงร้องไห้แน่ โอเคเดี๋ยวเจอกันทีข้างหลังนะ แล้วมาดูว่าใครชนะ
ไม่พี่ต้องปิดไม้แรก
จะได้มา
โดนหลอกอะครับ
ใจไม่แต่ไม่ใช่เหมือนมูนูเลย
ฟิมิโน่
ไอ้เหี้ยเสมอไหมเนี่ย
เสมอทั้งวงอ่ะแตก
ไม่ถึงแรงสัตว์แค่จบ
แรงพวกนี้แม่ง
มองแล้วมา
เข้าเหี้ย
ชากิลี่ไล่23
โอ้โห
โคตรสวยเลย
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ย ไปเบาได้เบา
โอ้โห
ไอพอไม่อะไรวะสกอตอ่ะ
จะมาเปลี่ยนเอาช่วงนะครับกำลังจะเข้า15 นาทีสุดท้าย
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยว่ะ
คำนี้หนู
ตัดเข้ามาแล้วให้ชองสวยนั่นแหละแล้วปัด
ปาดแหละโอ้ย
โอ้ย ไอสัตว์กูน่าจะมีคนได้แดกโอริโอ้แล้วเฟนเกม
แต่ทางนี้มาโดนเองบ้าง
หนีเฟนได้
เนี่ยเป็นมันโดนตลอดเลย
มาแล้วซัด
มาดิ
โอ้ my god
จับ
เขาไม่โมโหเลย
โรบิซาก้า
เฮ้ยโดนแม่งยิงก่อน
ชาแล้วเปิด
เฮ้ย
ชิบแม่ไอสัตว์ สัตว์
ไปละ
จบเกมครับโอริโอทุกคน
เสมอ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 
แบ่งกันไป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 
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
4 เกมลิเวอร์พูลยิงไปกี่ลูก
โอเคครับผมตอนนี้ก็บอลได้จบแล้วนะครับผลคือเสมอกันนะครับ0-0ก็ เราก็ต้องกินทั้งหมดครับเราก็จะมาใช้นี่เลยอันนี้ เนี่ยนะ เนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าอะไรวงล้อเห็นไหมสปิน มันจะมีเว้ยแบบว่าให้กินโอริโอกับวาซาบิแล้วก็ เลกับวาซาบิแล้วก็นี่นะฮะนี้ เป็นซอสมาเกาหลีกับวาซาบินะครับดูว่าใครจะได้กินอะไรบ้าง
ไม่กินอะไรเลยได้ไหม
ไม่ได้ต้องกินไว้มึง
กินนี่
ครับผม ไม่มีมีเดี๋ยวเขาว่าง่วง
มาครับดูว่าจะได้ครับโอเค
เอา
กดเลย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 
ไป
ดูว่าพร้อมคนแรก
วาซาบิ
วาซาบิ
วาซาบิล้วน
โอเค
ได้แล้วได้แล้ว
หมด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 
หมดเลยเหรอพี่
เออหมดเลย
วาซาบิแท้ไหมเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยกินเยอะขนาดนี้
โอเคเออหมดเลย
ไม่ต้องสองถุง
เอาจริงเหรอสองสองป่ะ
โอ้ยถุงเดียวถุงเดียวพอแล้ว
เออถุงนี้พอถุงนี้พอถุงนี้พอ
มาดูนะว่าวาซาบิจะแก้ความง่วงของผมได้ไหม
อันนี้หารายการบ่อย
หนึ่ง สองไป
อร่อย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูดไหม
สัตว์เอ้ยถ้าผมอาหารเป็นพิษไปเยี่ยมผมด้วยนะ
มาครับมา
เพิ่งหาย
โอ้โห
เบา
วาซาบิล้วนวาซาบิล้วน
วาซาบิล้วนจ้าวาซาบิล้วน
ดีละโอ้โห การไม่โคตรเหี้ยเลย
มีแถวนิดนึง
พอแล้ว
กูไม่อยากกินเลยไอ้เหี้ย
มาครับไอ้หนู
ไปไปแบบไป
หนึ่งสองสามไป
อยู่นิ่ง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 ไว้อยู่นิ่ง ดิ้นดิ้นดิ้น
คุณจมูกคุณจมูก
กินกิน
มีอะไรพูดไหม
น่าจะเผ็ดแหละครับผม
น้องใจจะกินอะไรเลย อีกแล้ววาซาบิล้วนจะ
นี่มันดูเยอะจังวะ
โอ้ยใจแม่งบี้สุดๆ
ไอ้ใจ
สุดยอด
ทำไมมึงไม่ค่อยเข้าให้พี่วะ
ไม่
สวยสวย
พี่กายแม่งมันจับหลักฐานเก่าเลย
มากินเร็ว
หนึ่ง
โอ้โห ฝากลูกเมียผมด้วย
มึงมีโอ้โห อึ๊บเฉยๆนิ่งไว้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  นิ่งไว้โอเคไหม
โอเคโอเค
กินยังกินยังมึง มันอมมันอมมันไม่เคี้ยวมันอมอยู่เนี่ย เคี้ยวออก
อ่ะไม่มีละ
ไม่ใช่เหรอนี่เหรอ
ไม่มันก็ไม่เผ็ดนะ
นี่
มันไม่เผ็ด
ครับถึงตาเจ้าของบ้านนะครับผมมีอะไรพูดมากับไหมก่อนกล้อง
ผมจิ้มโอริโอได้โอริโอเลย
อะไรนะ
ผมจิ้มโอริโอได้โอริโอ
มาครับ
ต้องหมุนยังไงวะพี่ต้องหมุน
จิ้มเลย
จิ้มสปินดิพี่
เขาจะได้อย่างที่เขาหวัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเกมบั๊กปะเนี่ย เอาผิดล้วน
ชีวิตต้องมาทำอะไรแบบนี้ ไม่มีแบบว่า
อะไร
โอ้โหไก่
ไอ้กาย
ยังหมดยังหมดสองยัง
มึงจะถุงกันไหมเนี่ย
เชี่ย
เดี๋ยวมันนี่ด้วยยังนี่ด้วย
ต้องนิดเดียวเอง
เออ
ไม่เป็นหรอกพี่คิดว่ามันเป็นน้ำเปล่า โหติดไป
โอ้ยโอ้ยจิ้ม
Stay with me
อ้าว
กระบี่เหรอ
Stay with me โอ้โห
โอ้ย
ไม่มาเลย
แล้วหัวแล้วหัวแล้วหัว
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ตาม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  ไม่ต้องร้องไห้
แล้วหัว Are you okay? Are you okay? I think not okay right now.
ไม่ต้อง
ไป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 
ร้องไห้
มาคนต่อไปมีอะไรพูดไหมครับ
ไม่มีอะไรจะพูดครับ โชว์ลิ้นพันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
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 เลวาซาบิเฮ้ย เออไปนี่ฮะจะเป็นเลแล้วก็ใส่วาซาบินะครับผม
มันจะช่วยเหรอวะพี่
มันก็น่าจะดีกว่าธรรมดาป่ะวะ
ก็ดีกว่าธรรมดาโทษทีนะขอโทษนะทุกคนได้ของกินด้วย
เฮ้ยเอาปากเอาปาก
เออไปเลยไอ้ป๊อปป๊อปนะ เฮ้ยโอเคปะดีไหมดีไหม
มันดีกว่าเลย
นะอย่าสำลักนะ
ดีพี่ดีดี
เฮ้ยโหดีว่ะ
เออทำแล้วไม่สไตล์
ผ่านจ้าผ่านจ้าผ่านจ้า
โดนทุกคนเหมือนกัน
มาครับ มีอะไรพูดไหมกับกล้อง
ผมว่าแม่งต้องเลว่ะ
อ่ะกด
เล
เล
เลมาหยอก
กดเป็นกล้อง
ไม่ใช่
ไม่
แกย่างไหนวะไอ้เหี้ย
นะครับ เป็นไงบ้าง
มันเป็นช่วงแรกอ่ะ
หนึ่ง
แล้วไม่มี2 3เหรอ
เขียว เย้ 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 ดันไกอยู่นี่ก่อน
โอ้แดงหน้าแดงเป็นหมาเลย
ดันไกอยู่นี่ก่อน
โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหล น้ำตาไหล
แต่ละคนอยู่กันไม่ได้แต่ละคนอยู่กันไม่
เจ๊ผมขอกินชิ้นนึงเหรอไม่ไหวแล้ว
เอาเลย
เรวาซาบิ
ไปครับ
แบบนี้ด้วยเนี่ย
ชิ้นที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
ทุเรศ
เอาได้หมดเพื่อนทำให้
เพื่อนทำให้
เออเพื่อนทำให้มึงพลาดเองที่มึงทำให้
กูทำมึงชิ้นใหญ่มากเลยมึง
ก็ดีโอ้โหกูเป็นคนชั่ว
ดูพี่ต้อง
น่าปวดท้อง
โอ้ย
นกจัดเลยนะ
โอ้โหมึงพอแล้วพอแล้ว
อารมณ์เหมือนโดนหอ36 ฟุตอะ
นะครับ อยู่เฉยนิ่งไว้นิ่งไว้ไอ้หนู
มันยังไม่ขึ้นเว้ยเราทำให้แบบไปแบบ
โอเคไหมดีกว่า ดีกว่าธรรมดาปะดีกว่า ไม่ดีนะ ร้องไห้คนไปหนึ่งคนไป
มาเดี๋ยวพี่แล้วพี่
โอริโอหมดแล้ว
ท้าย มีอะไรตักเสียไหมเห็นน้องๆไปแล้ว
เฮ้ยถ้าโอ้หมดทำไงแล้วกูกินอะไรให้โอริโออ่ะเออกูกินอะไรโอริโอ
เอ้าพี่ก็ต้องกินส่วนที่เหลือ
มา
เอามาพี่มา เฮ้ยพี่ต้องกดสปินดิ
มึงไม่กดเลย
มันไม่มี
มาม่า มาม่าวาซาบิพี่
เฮ้ย เอาเลย
เอาแล้ว
ช้อน
มาครับ
ผมตัดนี้ให้
ไกลวะไกล
มาครับ
ไกลเยอะไกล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 เผ็ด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 แม่เผ็ดกระเดยไกล
เจ้าของคลิป
ยังไม่เห็นภาพเลย
พี่เจฟพี่เคมเดียวพี่แข็งแกร่งตลอด พี่โชว์ให้รู้ไปว่าแข็งแกร่งมันเป็นยังไง
พลังหมูนุ่มพี่
ตายวะ
โคตรน่ากลัว
โอ้โหเชี่ยเหมือนลงนรกเลยครับ
เยอะพี่พรุ่งนี้พี่เข้าโรงพยาบาลปะเนี่ย
พี่เจฟผมไม่ไปเยี่ยมใช่ไหม
ผมไปเยี่ยมพี่ปะเนี่ย
ดมก่อนดมก่อน
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
พี่เจพี่ใส่เลยพี่ทีเดียวปุ๊บ
กินเหล้าเขาไม่ดมกัน
ว่ามันเป็นของแปลกใหม่
โอ้โหเหี้ย
กินเหล้าเขาไม่มีคอนโดมกันพี่
ตาไหลแค่ดม
ปิดช่องปิดช่องเจ้าของคลิป
ปิดช่องแล้วพี่มา
ปิดช่องแล้วพี่
หนึ่ง สอง สาม
กับพี่กลัวกูก็ทำปิดช่อง
เข้ากันมาวะ
มันหวานดีนะ
อ้าว อุ้ยอุ้ย
ปากตันแล้ว เดี๋ยวก่อนเรื่องมันหวานอะแต่แบบ
เจอก้า
ง่ายไปไอ้เหี้ยจริง
เฮ้ย
กลัวของจริงจำไว้แต่ ยังไงก็ใครชอบก็
อย่าทำนะครับ
อย่าทำอย่าทำอย่าทำให้ผมเป็นตัวอย่าง
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผม ขอตัวพี่โอ่งนะบ๊ายบายเจอกัน
มุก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 อ๋อมุกเหรอ